สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้มาดูว่าทำน้ำตั๊บค่ะน้ำตั๊บ คนโคราชจะรู้จักนะคะว่าน้ำตั๊บเนี่ยดูค่ะ เป็นน้ำตั๊บหมูจ้ะน้ำตั๊บหมู กำลังมัดคอค่ะยัดเรียบร้อยแล้ว หรือ คนอีสานเขาก็อาจจะเรียกว่า อะไรหม่ำใช่ไหม หม่ำมันนะ
ครับ
แต่ว่าคนโคราชเรียกน้ำตั๊บ กำลัง มัดคอมัน ก็ทำเหมือนไส้กรอกแหละเหมือนไส้กรอกโคราชนะจ๊ะแต่ว่าใช่ อันนี้ใช้เนื้อหมู แล้วก็มีใส่ตับด้วยค่ะเขาถึงเรียกน้ำตั๊บ แต่ก็มีมันก็จะมีเครื่อง ข้างในที่ใส่ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีความส่วนผสมที่แตกต่างคือ บางคนบางเจ้าเขาก็ใส่พริกไทย บางเจ้าก็ใส่อะไรล่ะ ใส่พริก ใส่พริกไทย บางเจ้าก็ ใส่อะไรวะ <laughs> ข้าวคั่วข้าวเบือ แต่ ก็มันจะมีความแตกต่างกัน แต่ของฉันก็ใส่ทุกอย่างค่ะ ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้านะ อันนี้ได้3ช่องอันนี้มันแตกพอดีนะ เพิ่งจะมือใหม่นะ แต่ว่าอร่อยละค่ะอร่อย ทำแล้วอร่อย เชือกผูกนี่เราก็สั่งจาก Lazada มีทุกอย่าง แต่ว่า มัดยาวจะแค่เปลืองด้วยเลย คนที่เขาทำเป็นมืออาชีพเขาจะขำเรานะ เพราะเราทำเราผูกไม่เป็นใส่ถุงมือมันไม่ถนัดครับ <laughs> ใครอยากสั่งไปชิมก็สั่งได้เด้อจ้าเข้ามาใน แฟนในเพจบ้าน Sunaree น้ำปลาร้า Sunaree ค่ะ มันเป็นเพจทาง Facebook ค่ะใครที่ไม่ได้เล่นก็ ให้ลูกให้หลานสั่งให้ได้จ้ะ อร่อยรสชาติมันจะมีความแตกต่างค่ะ มัดเป็นข้อไว้อันนี้มันแตก แต่ไม่เป็นไรละเดี๋ยวมันก็ แล้วก็เดี๋ยวไปตากแดด หนูไปยิบไอ้นั่นมาสิลูกเอาไม่ต้อง ลืมไป แล้วก็ข้อ แล้วก็เอาไปตากแดดค่ะตากแดด สักสองแดดแต่กำลังดีแล้วก็เอามาแพ็ค สองแดดกำลังดี อย่าลืมเด้อใครอยากชิมก็สั่งมาได้จ้ะ ทางเพจบ้าน Sunaree น้ำปลาหอมๆค่ะอร่อยฉันลองทำหม่ำเนื้อและไอ้น้ำตั๊บเนื้อแหละค่ะ แต่ฉันเป็นคนไม่กินเนื้อไงก็เลย มันก็อร่อยนะแต่ว่าที่ชิมอ่ะ มันก็อร่อยค่ะ แต่ว่าเรา กินหมูมากกว่า กินหมูมากกว่ามันก็เลย นี่ก็เรา จะทำได้3ท่อนกัน ใหญ่บึ้งยาวบึ้งสั้นบึ้ง ใหญ่บึ้งก็บางทีใส่มันไม่เท่ากัน ไม่ได้กินนะไอ้ถุงมือเนี่ย <laughs> มันทำให้เปลืองได้เลยนะเพราะว่ามันยิบไม่ถนัดแล้วก็เลยต้องได้ก็เลยต้องยาว จริงๆก็ทำกินเองได้นะค่ะถ้าขยันขยันนะคะซื้อใส่ซื้ออะไรแล้วมาลองยัดว่า ยัดกินก็บ้านนะคะหนูว่า ประหยัดดีออกไม่ต้องไปซื้อเขากินนะลองดู มันอาจจะไม่อร่อยเหมือนซื้อเขากินเนี่ยแต่ว่า มันภูมิใจได้เวลาทำเองทำไม่ได้นะทำอะไรเป็นน่ะ ภูมิใจ ฉันก็ ทำก็ ให้เพื่อนให้ฝูงลองให้ทุกคนลองหิ้วไปเวิร์กพอยต์วันหนึ่ง หลายครั้งหนึ่งกว่าจะสรุปสูตรนะ ให้เขาลองกันจนว่าโอเคคนส่วนมากบอกว่าผ่าน ผ่านก็ถึงจะผ่านจ้ะ ระวังภาพมันจะเอียงนะปอน
ครับ
ระวังเดี๋ยวภาพมันจะแบบ ปิ้นงี้นะ เวลาไปนั่นมันก็จะทำไม่ได้ ต้องให้มันนอนอยู่ตลอด ก็ขายอยู่โล ตอนนี้ โล 2 โล 500ไม่รวมค่าส่งจ้ะ2 โล 500โลละ250ป่ะจ้ะ ไม่รวมค่าส่ง แต่หม่ำเนื้อทำไม่ได้ละแพง ต้นทุนมันแพงเนื้อก็โลตั้ง200กว่า โล200กว่าแล้วเราจะมาขาย ไม่ได้อะเพราะขายแพงมันก็ขายไม่ได้อะ ทำไม่ได้ ฉัน ทำหมูดีกว่าหมูอย่างน้อยก็ ยังโล100กว่าบาท ถูกกว่า แต่ถ้าเราทำเยอะๆเราก็ต้องไปหาที่รับเนื้อ รับหมูที่ถูกกว่านี้นะ มันก็จะได้เซฟต้นทุนไปหน่อย อันนี้เราไม่ได้ซื้อ เราไม่ได้ทำเยอะมากอ่ะมันก็เลยต้องซื้อที่แมคโครซื้ออะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่กับตลาดเรื่องไอ้เรื่อง มาโค้ดอัพใกล้ๆสิลูก อันนี้ก็เหลือนี่ก็ไว้ กินเอง เหลือท่อน พอได้อยู่พอเท่ากันดึง คือเบิ่งไม่คือดึง โค้ดใกล้ๆ แล้วก็ดูอีกจักอันนึง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนที่ใส่ถุงมือทำให้เองได้กินตลอด พอฉันมาทำเองฉันรู้แล้ว ใส่ถุงมือไม่มีทาง ไม่มีทางทำได้กินไม่มีทางทำเซ็ต ไม่มีทางจริงๆจ้ะ ยังไงก็ใช้มือเปล่าเชื่อฉันนี่ แต่เองไม่เห็นเฉยๆหรอก พอ คนทำแบบไม่ใส่ถุงมือก็ดูก็ดราม่า ว่าไม่สะอาด ว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ แต่ฉันบอกเลยว่าที่เองซื้อของกินทั้งหมดนะ ไม่มีใครใส่หรอกถุงมือแต่เวลารีวิวเนี่ยเขาจะทำเขาจะใส่ เวลาถ่ายให้ดูเนี่ยเขาจะใส่ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันใส่แล้วมันไม่ถนัดเลย มันไม่ถนัดเลย ก็เลยมั่นใจว่า เขาต้องไม่ใส่กันแน่ๆ น้ำตับ ยาวไปเปล่าวะ ที่ทอดแรกสั่น เลยละคะกัน อ่ะถ้าไม่เห็นเป็นพิธี <laughs> ต่อไป จะทำแบบที่ฉันถนัดแล้วนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะจ๊ะขอบคุณพี่ป้าน้าอานะคะทุกคนที่มา เข้ามา กดติดตามใน Sunaree Official นะจ๊ะ อย่าลืมนะฝากสินค้าของ Sunaree ด้วย ที่เพจบ้าน Sunaree น้ำปลาร้า Sunaree ใครอยากกินน้ำพริกกินหมี่กินน้ำปลาร้าอะไรก็สั่งเข้าไปได้จ้ะขอบคุณนะคะ